สวัสดีครับผม Ulanzi THAILAND วันนี้นะครับภูมิใจนำเสนอกระเป๋ารุ่นใหม่ Ulanzi F08 สเปคฟีเจอร์จะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันครับผม อย่างแรกเลยนะครับ เจ้ากระเป๋าตัวนี้ครับจะเป็นกระเป๋าสไตล์ Travel Bag ผ้าเป็นโพลีเอสเตอร์จะมีด้านหน้าที่จะเป็นยางสังเคราะห์ ตรงนี้จะเป็นโลโก้ Ulanzi แบบใหม่แล้วนะครับผมด้านในทำแบบระบายอากาศอย่างดีเลย ความจุตัวนี้ได้ 18 ลิตรนะครับผมทีนี้มาดูฟีเจอร์กันบ้างว่ามีอะไรบ้างด้านหน้า ตรงนี้เลยเองเลยเนี่ยจะมีช่อง 1 ช่อง นะครับ ด้านหน้าก็จะมีช่องแยกข้างในอีก 2 ช่อง ตัวหูด้านบนตรงนี้จะมีกระดุมเพื่อปิดไว้ ช่องเก็บเนี่ยจะมีอยู่ทั้งหมด 2 ช่องนะครับผมช่องใหญ่เลยเป็น 2 ช่อง ช่องแรกนะครับเปิดเข้าไปปุ๊บ ก็จะเป็นช่องข้างในจะมีเพามาให้นะในเซ็ตสำหรับใส่กล้องใส่อุปกรณ์ต่างๆด้านในบุมาอย่างดีเลยตัวนี้นะครับจะมีช่องลับอยู่ตรงนี้อีก1ช่อง ด้านบนนะครับช่องสำหรับใส่อุปกรณ์ต่างๆเนี่ยจะมีอีกช่องหนึ่งตรงนี้จะเป็นแบบตะข่ายคลิกมาดูด้านหน้าเนี่ยจะเป็นแบบบุฟองน้ำมาอย่างดีนะตรงนี้บุมาอย่างดีเลยตรงนี้ด้านหน้าช่องด้านหน้าครับจะมีช่องที่ใส่สำหรับพวกตัว AirTag ป้องกันพวกอุปกรณ์หายเป็นช่องซ่อนไว้ในกระเป๋าด้วยตัวเจ้ารุ่นนี้ซิปทั้งหมดจะใช้เป็น YKK ทั้งหมดเลยนะตัวซิปก็จะทนทานกว่าซิปปกติทั่วไปแล้วก็ตัวซิปนะครับจะมีหูเพื่อเวลารูดเนี่ยก็จะง่ายขึ้น นอกจากนั้นนะครับ ในกระเป๋าก็ยังให้กระเป๋าไปอย่างนี้มาอีกเป็นกระเป๋าแบบสะพายข้าง sling bag ให้1ใบกระเป๋าตัวนี้มีความพิเศษอย่างนึงเวลาเปิดเนี่ยครับมันจะเป็นหูอย่างนี้เป็น2ช่องเวลาเปิดคือเราดึงอย่างนี้ได้เลย แล้วเราก็ดึงตรงนี้จะเป็นแม่เหล็กเปิดออกมาข้างในเนี่ยก็จะให้สายสะพาย1เส้นตรงกระเป๋าตรงนี้ก็สามารถใส่อุปกรณ์ได้อีกด้านในตรงนี้จะมีช่องซิปให้1ช่องแล้วก็จะมีช่องสำหรับใส่อุปกรณ์ต่างๆอีก2ช่องตรงนี้นะครับผม ทีนี้จุดเด่นมันคืออะไรนะครับอย่างที่บอกตัวนี้เปิดด้านข้างได้สามารถเปิดอย่างนี้ ตรงนี้ล็อกเป็นแม่เหล็กเหมือนกันนะข้างในจะมีเพาซึ่งไอ้เพาเนี่ย เราจะใช้กับใบใหญ่ก็ได้หรือไปใส่ที่ใบเล็กก็ได้นะ สมมุติในกรณีเราพกกล้องใช่ไหมครับเราก็เอากล้องใส่ไว้ในนี้สมมุตินะเราก็เอากล้องใส่ไว้ในนี้ เสร็จแล้วเวลาเราจะต้องการเอากล้องแบบง่ายๆอุปกรณ์กล้องทั้งหมดที่เราใช้งานเนี่ยเราก็ดึงกระเป๋าใบเล็กออกมาได้เลย และสามารถสอดเข้าไปได้เลยนะสอดเข้าไปได้ใน partition นี้ได้เลยนะครับผมตรงนี้มีอีกจุดหนึ่ง ช่องใส่ด้านหลังตรงนี้จะเป็นช่องใส่โน้ตบุ๊กรองรับได้ถึง16นิ้วด้านหลังก็จะมีสายตัวนี้สำหรับไปเสียบกับกระเป๋าเดินทางเวลาเราใช้งานแล้วก็จะมีซิปซ่อนอยู่ด้านหลังตรงนี้ด้วย เวลาใส่ของบางอย่างเนี่ยซึ่งตรงเนี้ยมันจะคนละ partition กับตัวใส่โน้ตบุ๊กนะจะแยกกันบางคนใส่มือถือเวลาแบบกันหายกันโดนล้วงนะครับช่องด้านข้างตรงนี้จะเป็นหูดึงเหมือนกระเป๋าใบเล็กมาดูด้านข้างครับตรงนี้ก็ใส่พวกอุปกรณ์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นขวดน้ำขาตั้งก็มีช่องใส่ให้ด้านล่างก็จะเป็นสายสลิงนะครับสำหรับร้อยกับพวกขาตั้งต่างๆสามารถร้อยเข้าตรงนี้ได้ช่องใหญ่ของมันเองเนี่ย มันยังมีแผบตัวหนึ่งตัวนี้เป็นเหมือนลักษณะเหมือนเพาซึ่งไว้กั้น partition ได้คุณใช้กล้องคุณก็ดึงออกไปของข้างบนก็ยังอยู่ด้านบนสำหรับใครหากระเป๋าท่องเที่ยวใส่กล้องขนาดไม่ใหญ่มากอันเนี้ยน่าจะได้กล้อง mirrorless สักตัวหนึ่งเลนส์ตัวหนึ่งนะครับผมก็ตัวนี้ก็น่าจะตอบโจทย์นะโดยรวมแล้วก็เป็นกระเป๋าแบบ travel size เล็กไม่ใหญ่นะแต่ฟังก์ชันฟีเจอร์ค่อนข้างเยอะก็คือซื้อ1ได้ถึง2เลยนะครับสำหรับเจ้า Ulanzi F08 ครับผม ลูกค้าสนใจสอบถามสินค้านะครับ Ulanzi THAILAND สามารถสอบถามได้ตามช่องทางตามนี้เลยนะครับผม แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมเพื่อจะไม่ได้พลาดสินค้าดีๆจากทาง Ulanzi THAILAND สำหรับวันนี้สวัสดีครับผม